นี่ โอ้โห สวัสดีครับกราบสวัสดี FC และลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับผมและรายการจุดจ่ายตังค์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีเหรียญสวยๆของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน อีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับน่าเก็บสะสมมาก รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรวย9แชะนะครับนี่ รุ่นนี้พิเศษมากนะครับสร้างน้อย เพียง100ลังเท่านั้นนะครับแล้วก็1ลังเนี่ยมีแค่50เหรียญนะครับ นี่ และที่สำคัญนะครับนี่ดูใบรายการนะครับ นี่ดูใบรายการนะครับ ใน1ลังนะครับมีเนื้อเงินด้วยกันถึง25เหรียญนะครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีเนื้อนวะนะครับ เนื้ออัลปาก้าเนื้อ ทองทิพย์ ทองแดงซาตินนะครับ ลงยากุชี่สวยงามนะครับเนื้อ 2K 3K แล้วก็แบ็คโรเดียมนะครับ ลุ้นไปยังไงก็คุ้มนะครับผม นี่ มาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ นี่ของผมยังอยู่ครบ50เหรียญนะครับ นี่ดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องซีลจะเป็น สีออกเขียวอ่อนนะครับนี่สวยงามเป็นรูปลายไทยสวยมาก สายนี้นี่น่าเก็บมากนะครับ มาแกะลุ้นกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะเขียนว่า รวย9แชะนะครับแล้วก็เป็นรูปหน้ายักษ์นะครับ แล้วก็มีรูปปืนนะครับนี่ สายเหนียวต้องมีกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างจะพิมพ์ ตัวหนังสือสีทองว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ 2564 นะครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าเหรียญนี้ผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ นี่ โอ้โห เนื้อนี้นะครับผมได้รายการที่8นะครับ เนื้อเงินซาตินลงยาส้มขอบส้มนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อพัฒน์นะครับสวยงามมาก ด้านข้างนะครับก็จะ ปั๊มว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมอายุ100 ปีนะครับผม วัดห้วยด้วน ตำบลทานทหารนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพ.ศ. 2564 นะครับผม นี่ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ โอ้โห ด้านหลังนะครับ ก็จะมียันเก้ายอดนะครับนี่ ปั๊มอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ มีรูปปืนนะครับปั๊มอยู่ ด้านหลังเช่นกันนะครับ แล้วก็จะปั๊มชื่อรุ่นรวย9แชะนะครับผม นี่ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายการนะครับ งองูก็คือเนื้อเงินเนาะรายการที่8นะครับเลขโค้ด78ด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมาก นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น มหายันนะครับ สายเหนียวนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ สำหรับใครที่สนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับตอนนี้เพิ่งเปิดลังใหม่นะครับอย่างครบ50 เหรียญนะครับมีโอกาสลุ้นถึงหน้าทองคำเลยนะครับผม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ